ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามช่อง JGK จากัวฟาร์มครับผมมื้อนี้ช่อง JGK จากัวฟาร์มก็ พามาเปิดราคาแม่ลูกนะครับ แม่ลูกผสมบราห์มันเนาะครับผมอ่ามื้อนี้ช่อง JGK จากัวฟาร์มก็มาอยู่ที่เอ่อฟาร์มของเสี่ยบอยโคราชนะครับ
ครับผม
ชื่อเฟซว่าหยังก็วะ
เสี่ยบอยฟาร์มโคราชครับ
เสี่ยบอยฟาร์มโคราชนะครับเนี่ยชื่อเฟซได้นะครับเสี่ยบอยฟาร์มโคราชนะครับผม มื้อนี้ กะมา เบิ่งของเสี่ยบอยนะครับผมเนี่ย
สวัสดีครับ
เดี๋ยวจะมาพามาเปิดราคาแม่ลูกนี้นะครับผม แม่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 เพิ่งออกลูกนะครับผม แม่เพิ่งออกลูก ได้จักเดือนแล้วไอ้บอย
ออกเดือนกุมภาครับผม
ออกเดือนกุมภาพันธ์เจ้าของเก่าเพิ่นบอกมาแม่นบ่ครับ
นี่ครับไปมันเขียนเลย
อืม ออกเดือนกุมภานะครับ ออกเดือนกุมภา อ่า แม่นะครับอยากให้เบิ่งรอบๆนะครับผม แม่ได้ลูกยักตัวแล้วครับ
ลูกมันลูกตัวแรกป่ะครับผมคิดว่าตัวแรก
เสี่ยบอยบอกว่าลูกน่าจะโตแรกนะครับผมนี่ลูกเพศผู้ครับ ตาหนอกสวยมากครับ อ่า เพื่อนบอกว่าเป็นลูกของตัวนี้นะครับ เค เอฟ หกแปด เดี๋ยวผมจะปรับภาพกล้องให้พี่น้องเบิ้งนะครับเดี๋ยวแป๊บนึงขออนุญาตปรับกล้องก่อนนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ นี่ครับ เค เอฟ หกแปด นะครับผม เค เอฟ หกแปด นะครับ ก็มีหลอดน้ำเชื้อมาให้นะครับหลอดน้ำเชื้อนะครับ เค เอฟ หกแปด นะครับหลอดน้ำเชื้อ เดี๋ยวนะขออนุญาตนะครับเดี๋ยวขอปรับกล้องให้เบิ้ง นี่ครับ เค เอฟ หกแปด นะครับ นี่เจอ เค เอฟ หกแปด นะครับอ่า อ่านี่นะครับมี การเขียนวันที่ยังเรียบร้อยนะครับ เค เอฟ หกแปด อ่า นี่ครับ เป็นว่าบราห์มันลูกผสมแม่ลูกนะครับผม เนี่ยมานี่เสี่ยบอยก็ เปิดราคาแม่ลูกอยู่ที่เท่าไหร่ครับผม
เปิดไปหาหมื่นหาครับ
เปิดไว้ห้าหมื่นห้า
ครับราคาต่อรองเลยครับผม
เปิดไว้ห้าหมื่นห้าพันบาทนะครับราคาต่อรองได้ ไม่ไกลไม่ไกลมีรถบริการรับส่งนะครับผมอ่า มีรถบริการรับส่งนะครับ ฟาร์มก็อยู่ที่ บ้านหนองแจ้งน้อยตำบลเสมาใหญ่อำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมานะครับ จังหวัดนครราชสีมาอ่า นี่นะครับถ้าท่านใดต้องการเข้ามา ดูตัวจริงหรือติดต่อซื้อก็โทรได้ที่เบอร์เบอร์ยังครับ
ศูนย์เก้าสามครับ
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสาม
แปดแปดห้าสามครับ
แปดแปดห้าสามนะครับผมอ่า ความสูงของวัวก็น่าจะอยู่ประมาณ ร้อยสี่นะครับแต่บ่ต่ำกว่าร้อยสามสิบห้าเนาะ กาจากสายตาอยู่ประมาณร้อยสี่นะครับผม แต่บ่ต่ำกว่าร้อยห้าเออบ่ร้อย <laughs> บ่ต่ำกว่าร้อยสามสิบห้าเนี่ยนะครับ แต่ก็จะอยู่ประมาณร้อยสี่สิบนะครับผมกะเบิ่งคร่าวๆนะครับ แม่น้ำนมดีนะครับอ่าแม่น้ำนมดีนะครับ อ่าวิธีการสังเกตว่าน้ำนมดีบ่น้ำนมดีของผมนะครับผมเบิ่งตรงเนี้ยครับพี่แม่พี่น้อง เดี๋ยวผมขอปรับกล้องเห็นเส้นน้ำนมบ่ครับเนี่ยที่มาจากเต้าเนี่ยครับมาหาตะหนอกงัวเนี่ยเห็นบ่ครับ เนี่ยวิธีสังเกตงัวน้ำนมดีของผมนะครับเป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะครับผมว่า ถ้าตัวใดมีเส้นน้ำนมใหญ่น้ำนมจะดีนะครับเบิ่งเพียงครับ เต้าน้ำนมดีมากครับผม <coughs> นี่ครับลูกเพศผู้นะครับ ลูกตะหนอกใหญ่นะครับลูก เค เอฟ หกแปด นะครับผม ตะหนอกใหญ่นะครับผม แม่หัวโล้นธรรมชาติเนาะ
ธรรมชาติครับผมไม่
แม่หัวโล้นธรรมชาตินะครับบ่ได้จี้บ่ได้ขุดเด้อครับ แม่วัวหัวโล้นธรรมชาตินะครับผม ผมให้เบิ่ง รอบๆนะครับ แม่ แม่เขาหูกับ อันนี้น้อยหนึ่งนะครับ
อันนี้นั่นเองครับเราเขียกบาท
ปลายหูน้อยหนึ่งนะครับกับตรงไหน
ขอรวดน้ำ
กับตรงไหนมันก่อลวดน้
แมนครับข้างบนปกติครับ
ำมันก่อลวดน้ำนะครับปลายหูนิดนึงนะครับพ่อแม่พี่น้องครับผมเนี่ยเห็นไหมครับ อ่า โบดโบดอยู่นะครับโบดอยู่ เข้าไปเบิ่งเดี๋ยวผมเข้าไปให้พี่น้อง
นิสัยดีคุณ
บส้นครับผม เพราะว่าบอส้นปั๊บกินไปพูดซะแล้ว <laughs> เออเห็นนะครับเขาบ่ค่อยห่วงลูกไปเลยนะครับขนาดเขามาใคร
นิสัยดี
ลูกหีดนมนะครับลูกหีดนมหนาแรงน้ำเนาะ หนาแรงน้ำครับเพิ่นกับเพิ่งไปซื้อมาจากเอ่อชาวบ้านนะครับผม หัวหัวหัวดีครับผม รับประกันขาทกขาถอนเนาะ
ครับหมดลูกออกรับซื้อขึ้นครับ
อ่าขาทกขาถอนหมดลูกองค์หมดลูกออกรับซื้อคืนนะครับผม เสี่ยบอยฟาร์มโคราชนะครับผมเนี่ยบริการดีประทับใจนะครับ <coughs> ลูกเขานะครับลูกเขาสวยน้ำนมดีดีครับพ่อแม่พี่น้อง เออนะครับถ้าผู้ใดมากก็โทรมานะครับราคาห้าหมื่นห้าพันบาท ราคาก็ต่อรองได้นะครับผม ผู้ใดต่อรองเก่งก็โทรมาต่อครับผม
ครับก็ได้เหรอครับผม
<laughs> ว้าวหยอกๆไปครับพ่อแม่พี่น้องครับผม เนี่ยนะครับลูกมันครับ เห็นอยู่ฟังเดียววะ เอ้ยไปถึงฟังฟังนั่นให้ผมเนี่ย
ผมมาเห็นมาดูมามานี่มา
เออให้มันไปฟังปุ๊บ
มาพี่มามาพี่มาพี่มา
เดี๋ยวผมจะได้เห็นหลอบฟังนะครับ
ผูกล่ามได้ครับผมไทเมาจะสนเข้าผูกอะไร
เออนะครับ เอนะครับถ้าผู้ใดมาก็ติดต่อมาได้เลยนะครับผมอ่าเดี๋ยวให้เบอร์อีกทีครับเบอร์โทรยังครับ
ศูนย์เก้าสามครับ
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสาม
แปดแปดห้าสามครับ
แปดแปดห้าสามนะครับอ่าเสี่ยบอยนะครับผมโทรมาได้ครับผมอ่าโอเคนะครับผม อ่าก็มีแม่แต่อีกเปิดดีกว่า แม่นี้เนาะ
แม่ลูกเนี่ย
แม่ลูกได้ปะ
แม่เลย
อ่าแม่ลูกนะครับโอ้แม่ แม่ประตำก็ร้อยห้าสิบแล้วครับมม ร้อยหาหาขึ้นอยู่มั้งเนาะ
ครับ
แต่บ่ต่ำก็ร้อยห้าสิบแล้วครับ
ครับ
กาผมนะโกงกาจากโตผมที่ผมเคยวัดนะครับ แม่เขาสูงบ่ต่ำกว่าร้อยห้าสิบนะครับผม ถ้าย่างขี่ลายถ้าเอาตลับเมตรมาวัดถ้ามันจะต่ำอีหลีก็บ่ต่ำกว่าร้อย บ่หลุดร้อยห้าสิบหลายนะครับผมถ้าจะหลุดนะแต่สำหรับผมว่าตอนรายการจากสายตามันอยู่ประมาณร้อยห้าสิบห้านะครับ อ่า นี่ครับแม่แม่ลูกนะครับอันนี้ลูกเขานะโอ้ลูกเขาก็ยาวครับพ่อแม่พี่น้อง ลูกเขายาวนะครับ โอตีแล้วเนาะ อันนี้แม่ลูกเปิดไว้เท่าไหร่ครับ
เจ็ดหมื่นห้าครับ
เจ็ดหมื่นหานะครับผม แม่ลูกเจ็ดหมื่นหานะครับผม เออแม่ลูกเจ็ดหมื่นหานะครับผม
เนี่ยสองเทียร์มาเลยครับเลย
แม่ขึ้นสองเกียร์แล้ว
ครับ
ยังไม่ทันได้ทับนะครับผม
ลูกหินล้มจนจอยหมดแล้ว
ลูกหีดนมจนใจนะครับพ่อแม่พี่น้องครับเนี่ย นะครับอ่าผู้ใดต้องการงัวควายถ้าอยากได้แบบใดก็ โทรมาสั่งเสี่ยบอยได้นะครับผม เพิ่นสามารถหาให้ได้นะครับผู้ใดต้องการใช้บริการรถก็ได้นะครับผม เนี่ย นี่ครับเสี่ยบอยครับ
ครับผม
เดี๋ยวผมปรับกล้องให้แสงมันแจ่มๆก่อนจะได้รอๆลงมาทางนี้ป่ะเอออ่ะ บอกอย่างครับพ่อแม่พี่น้องนะครับเสี่ยบอยครับ
ก็บ่มีอย่างไรครับผมก็ ฝากน้ำนะครับผมคอกน้อยๆนะครับ
เออ
ครับผมยินดีรับใช้บริการครับผม
มี เออ
ครับ
นะครับผมผู้ใด ต้องการมาเยี่ยมชมก็ติดต่อมาได้นะครับ
ครับผม
ซื้อเฟซซื้อว่ายังครับถ้าเพิ่น
เสี่ยบอยฟาร์มโคราชครับผม
เสี่ยบอยฟาร์มโคราชนะครับผมอ่าผู้ใดต้องการ
ครับ
ข้อมูลหรือต้องการรู้เพิ่มก็ทักเฟซมาได้ครับผมอ่า
ครับผม คนง่ายก็ได้ครับยี่สิบสี่ชั่วโมง
อ่าขนย้ายยี่สิบสี่ชั่วโมงครับแต่ตอนนี้ยี่สิบสี่ชั่วโมงบ่ได้ครับช่วงนี้โควิดครับถือจับทั้งคนทั้งวัวแหละครับทั้งคนยี่สิบสี่ชั่วโมง
ครับแต่ช่วงนี้บ่ได้
แต่จากจากสี่ทุ่มถึงตีสี่นี่ออกจากบ้านไปเลยนะครับพี่น้องช่วงนี้เขาก็ออกจากย่ามเวียนเอาเออ โอเคนะครับผมผู้ใดมากก็โทรมาได้นะครับผม สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ